สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินจะมาเออสอนขอสิทธิ์การเข้าถึง Right Manager นะคะ ซึ่งตัว Right Manager เนี่ยจะเป็นข้อดีนะคะในการที่เวลาที่มีใครดูดคลิปเราเนี่ยไปลงเพจอื่นเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งกดลบหรือเคลมรายได้ได้นะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินเคยสอนวิธีการขอ Right Manager ไปแล้ว แต่ว่าอันนั้นนะมันเป็นคลิปเก่าไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยให้สอนให้กดจาก ที่เมนู Creator Studio นะคะ โดยตรง แต่ว่า ตอนนี้มันกดจากตรงนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอัปเดตเป็นเอ่อ Business Meta Suite ไปแล้วนะคะ เราก็เลยต้อง search จาก Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าขอ Right Manager Facebook นะคะ นะคะ พิมพ์ Google ไปเลยว่าขอ Right Manager Facebook นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะ มันจะเด้งมาหน้าแรกเลยนะคะ ให้เราคลิกไปที่ขอสิทธิ์การเข้าถึง Right Manager ที่เป็นศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจนะคะ ตรงนี้ อ่ะ กดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเจอคำว่าขอสิทธิ์การเข้าถึง อ่ะ ให้เราคลิกคำว่าขอสิทธิ์การเข้าถึงไปเลย นะคะ พอกดขอสิทธิ์การเข้าถึงแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ สังเกตนะคะ ยู อาร์ แอล เนี่ยก็จะเป็น facebook dot com slash rights manager apply นะคะ อ่า เสร็จแล้วเลือกเพจที่เราเนี่ยต้องการที่จะขอ Right Manager นะคะ อ่า เลือกเป็นวิดีโอ นะ อ่า เลือกเป็น Creator รายบุคคล แต่ถ้าเกิดใครเป็นรูปแบบสื่อบริษัทก็เลือกเป็นแบบนั้นนะคะ อ่า ก็พิมพ์ชื่อจริงลงไป เสร็จแล้วเลือกนะคะ เลือกว่าทุกวันนะคะ สมมติว่าเราอัปเดต เนื้อหาทุกวันนะคะ อ่า เคยส่งขอมาก่อน อ่ะ หรือถ้าเกิดใครไม่เคยส่งขอมาก่อนก็ติ๊กโนนะคะ อ่า ติ๊กโน แล้วก็ ใส่ตัวอย่างลิงก์นะคะ อ่า ใส่ตัวอย่างลิงก์ที่เราต้องการให้เขาเนี่ยปกป้องคลิปของเรานะ ใส่ไปทั้งหมด ห้า คลิปนะคะ แอดมินจะใส่ อยากเล่านิทาน ทรี ดี ทำยังไงก็ปั้น ทรี ดี อ่ะ โอเค เรา เราได้คลิปมาทั้งหมด ห้า คลิปนะคะ อ่ะ เราก็ไปที่ Right Manager ของเรา วางคลิปลงในช่องนะคะ โอเค เอ๊ะ
อยากเล่านิทาน ทรี ดี ทำยังไงก็ปั้น ทรี ดี ไม่เป็นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยได้คลิปวิดีโอนะคะ ทั้งหมด ห้า คลิปแล้วนะคะ แล้วเราก็อาจจะใส่ช่อง YouTube ของเราลงไปด้วย ให้เขาเช็คนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเหตุผลนิดหน่อยนะคะ ว่าต้องการขอ Rights Manager นะ เพื่อให้ protect เอ่อ ป้องกันวิดีโอนะ ไม่ให้คนเนี่ยขโมยไปนะคะ แล้วก็เพิ่มอีเมล address นะคะ ของตัวเองลงไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าอีเมลตัวนี้เนี่ยเราจะต้องไปเอารหัสนะคะ verify นะ ก็พิมพ์อีเมลเข้าไปค่ะ ทำการกรอกอีเมลของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็กด send นะคะ เพื่อขอโค้ดนะคะ เพื่อมายืนยันนะคะอ่านะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณ เอ่อ ไม่เกิน สิบ วินาทีก็จะมีโค้ดนะคะ อ่ะ มาให้เราเสร็จแล้วเราก็กรอกลงไปนะคะ กรอก verify ลงไป แล้วก็กดขอสิทธิ์การเข้าถึงอ่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราขอสิทธิ์การเข้าถึงไปแล้วนะคะ อ่ะ เขาก็จะตรวจนะคะว่าเพจของเราเนี่ยเหมาะสมและคู่ควรกับการ เอ่อ ขอ Right Manager ไหม ก็คือมีเนื้อหาเนี่ยที่ผลิตเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มีความเป็นต้นฉบับไหมนะคะ อ่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ